ยนต์คันโปรดของซุปเปอร์บอนเนี่ยเป็นรถอะไรเอ่ย
ก็ผมชอบพอร์ชนะครับแต่ว่าเป็น เรียกอะไร Cayenne ครับชอบ Cayenne
เพราะอะไรอ่ะ
ถ้าชอบ
เพราะอะไรถึงชอบมัน
ผมชอบรถคันใหญ่ครับนั่งได้หลายคนอบอุ่นดีครับ แล้วก็พอร์ชมีความเท่อยู่ในตัวแล้วก็มีความแบบหรูหราอยู่ในตัวด้วย
แล้ว โดยส่วนตัวเนี่ยขับรถทุกวันไหมตอนนี้
ขับรถครับขับรถไปซ้อมตอนเย็นเลยครับ
ก็เลยอยากจะได้รถคัน
ถ้าเป็นรถที่ว่าถ้ามีตังค์เหลือใช้ก็จะซื้อครับแต่ว่าถ้าไม่ได้มีตังค์เหลือใช้ขนาดนั้นก็เป็นรถที่ราคาสูงอยู่ครับใช่ครับ
ทีนี้อยากบอกอะไรถึงผู้ชมบ้างเกี่ยวกับเรื่องการใช้รถใช้ถนนการขับรถอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเป็นแฟนรายการอยู่
ก็จริงๆใช้รถผมว่าทุกวันเนี่ย เราควรขับรถให้มันถูก กฎจราจรให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าบ้านเรามันมีความอะลุ่มอล่วยกันเยอะกฎจราจรต่างๆนานาก็ไม่ได้ค่อยเข้มแข็งนะครับผมว่าเราคนไทยด้วยกันเนี่ยครับช่วยกันรักษากฎจราจรมันจะได้แบบไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับแบบวันหนึ่งมันอาจจะเกิดกับลูกกับหลานของคุณก็ได้ครับเพราะฉะนั้นขับรถให้แบบตามกฎจราจรกันดีกว่า
สุดท้ายฝากผลงานตัวเองนิดนึงตอนนี้
ก็ วันที่ 14 นี้นะครับผมจะป้องกันแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งนะครับ ที่เมืองทองธานีก็ อยากให้ติดตามเชียร์กันเยอะๆนะครับเพราะว่าชกในบ้านทำหน้าที่แทนคนไทยนะครับรับรองว่ามันแน่นอนครับ
โอเคครับผมครับมาต่างเชิญเลย